หนูหน่อยครับผม เป็นดอกกุหลาบไม้พันธุ์สายพันธุ์เชียงใหม่ครับ ใหญ่ยาวทุกดอกครับ ที่สำคัญราคาละไม้แพงครับ วันชื่อที่ 30 บาทครับ ราคาไม่แพงครับผม
15 บาท
30 บาทครับพี่ชาย ไม่ใหญ่ไม่ยาว เรายินดีคืนเงินครับพี่ชาย ช่วยหนุนได้ครับผม
จะสิงกูไหม
อนาคตของชาติอยู่ที่นี่นะครับผม
โอเค
ช่วยอุดหนุนเด็กไทยนะครับผมเด็กในวันนี้คือ
20 ขาดตัวขาดตัว
30 บาทครับผม
เหี้ยขนลุก
ถือว่าช่วยเด็กครับผมช่วยหนุนกุหลาบหนูนะครับ อนาคตของชาติอยู่ที่พี่แล้วครับผมช่วยหนุนได้นะครับผม
ครับ เดี๋ยวฟังตังก่อนนะ
ยังไม่หายอีกเหรอ
เอาน้ำแดงสั่ง
มันเป็น
น้ำแดงให้น้องหน่อยเว้ย กุมารหิวน้ำแดง
มันเป็น character ของตัวละครครับ
อ๋อ character ที่ตัวไหนตัวไหน
งิ้วฮะ
นี่งิ้วเหรอเนี่ย
ครับผม
นึกว่ากุมารไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับผม
เอาเป็นแบบ คนปกติเอาเป็นคนปกติได้ไหมเอาไปอ่างแน่อ่างเดินมาเดินมา
อ่างไม่ได้มามาแต่มาริโอ
โอ้มาริโอเหรอเนี่ย
ช่วยเหลือกุหลาบแล้วครับผม
เร็วๆน้องเขารีบไป
โอเคโอเค
ใหญ่ยาวครับ
20
ว่าชื่อที่30 บาทครับผม
ไม่ได้ด้วย20ก็ไม่ได้
ถือว่าช่วยเด็กครับพี่ชายอนาคตของชาติครับผม ช่วย
อื้อหือ เอาไว้เอา
ออกทีวียังอะตัวฮะ
ครับผม
มานานยัง
มานานแล้วครับผม
ออกทีวียังอะคะ
ครับผม
ออกทีวียัง
อ๋อตอนนี้กำลังยังไม่ออกครับเพราะว่ายังไม่มีที่จะออกครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ช่องเต็มครับ
น่าจะออกนะ น่าจะออกนะ
ใส่ได้เลยไอหัวดุกดิ๊กนี่ใส่ถาดเปลี่ยนถาดตรงไหนวะ
พักที่ไหนอะ
อ๋อตรงหัวครับไม่ใช่ครับผม